ต่ำค่ะ ต่ำตั้งแต่รู้จัก ต่ำตั้งแต่เข้ามาที่บ้านของฉัน
เกลียดขี้หน้ามันค่ะ อีบ้านนึงเหรอ เกลียดมัน
สวัสดีค่ะ ทันตะวันนะคะ ทันตะวันก็เป็นผู้หญิงเก่งค่ะ ทำงานเก่งค่ะ สามารถเป็น single mom ได้นะคะ ผู้ชายเหรอคะ <laughs> จะไปสนใจมันค่ะ
สวัสดีค่ะ รับบทเป็นออนสเหลานะคะ ในเรื่องเนี่ยถูกรังแก โดนเขาแกล้งตลอดเวลา
ต่ำค่ะ ต่ำตั้งแต่รู้จัก ต่ำตั้งแต่เข้ามาที่บ้านของฉัน
เกลียดขี้หน้ามันค่ะ อีบ้านนึงเหรอ เกลียดมัน ข้อเสียของบ้านนั่นเหรอคะ มันเลวค่ะ เลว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 แล้วมันเสียทุกอย่างเลยค่ะ
บ้านของทันตะวันเหรอคะ มีอะไรดีเหรอคะ ก็เป็นผู้ดีไงคะ มีเงินค่ะ มีการศึกษาค่ะ มีอะไรเยอะกว่าบ้านหลังนั้นค่ะ
บ้านเรา perfect ที่สุด มีลูกที่ perfect ที่สุด แล้วก็มีแม่คนนี้ที่ perfect ที่สุดค่ะ
ถ้าผมเลือกเกิดได้ ผมไม่เกิดมาเป็นลูกแม่หรอก
ถ้าอยากจะตีกัน ก็ตีกันให้ตายไปเลยไป
จุดเริ่มต้นของความแค้น
เกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของเรานะคะ
คนต่ำแบบนั้นน่ะต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ของตะวันสร้างมา แล้วตอนนี้ต้องมาการเงินของฉันด้วย และบริษัทของแม่ฉันด้วย ต้องกำจัดคนต่ำๆอย่างนั้น อย่าให้มีชีวิต ไม่เห็นต้องถามเลยว่าใครเป็นตัวแม่จริง ดูก็รู้ค่ะ
แม่ตัวจริงคือดิฉันสิคะ ออนสเหลาค่ะ เราเป็นแม่ที่ดีมาก เราเลี้ยงลูกมาดีมาก เราอดทนทุกอย่างเพื่อลูก ฝั่งนู้นเหรอคะ เห็นแก่เงินค่ะ และหน้าด้าน
ฉันน่ะเป็นแม่ดีกว่าอ่อนสลาแน่นอนเพราะอะไร เพราะฉันไม่เคยบังคับให้ลูกฉันน่ะไปหลอกคนอื่น
ก็ต้องลองพิสูจน์ดูนะครับ
ฝั่งฉันสิคะ จะต้องเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าคนดียังไงก็ต้องชนะค่ะ
บ้านที่จะต้องชนะก็ต้องเป็นบ้านที่ดีที่สุด นั่นก็คือบ้านของออนสเหลาค่ะ
ฝันไปเหอะ
ไม่ต้องข่มค่ะ เพราะว่าพอดูไปคุณก็จะรู้เองนะคะ ว่าบ้านของเราเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้น เพราะว่าอีพวกนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอีพวกนั้นไม่อยู่แล้วเนี่ยชีวิตของเราจะสบาย
เธอไม่หลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก